ปลาคอก็ว่า กับบ่กินใส่เนี่ย มันผิดพลาดตัว นี่ ใส่ปลาคอพี่น้อง ใส่ปลาคอก็ไข่พร้อมโอ้ มาพี่น้อง อืม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบนะครับ มาพี่น้องมื้อนี้ได้หนึ่งปลาคอใหญ่พี่น้องโอ้ปลาคอแม่ไข่ปลาคอหรือปลาช่อน ปลาช่อนนาพี่น้องปลาคอนี่ละหนึ่ง นี่ครับเมืองโอ้ ต้นนี้โลกลัวพี่น้อง มื้อนี้เอามาแบบแบ้ออกให้พี่น้องเมืองเนื้อ ชัดๆนะครับ มากระเจียวปลาแดกบรรเทาพี่น้องแก้วพริกสดเอาไปขัวนะครับ ใส่หอมหนึ่งมาพร้อมกับบักบวบพี่น้องบักบวบ โอ้ คัก มามามาพี่น้องมา มื้อนี้มีตบถ่ายของหวานเป็นผลไม้เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาครับมาแสบน้ำกัน แต่ก่อนที่แสบก็ขออนุญาต แก่ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ แก่ข้าวแล้วกินยังก็แสบเดี๋ยวน้ำใหญ่จังหน่อยเนี่ยเถอะมาครับ ขออนุญาตเนี่ยพี่น้อง ครับมากันขันเหนียว โอ้ลมเปิดปิดเปิดปิดละ หนึ่งปลาเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งปลาเด้อมื้อนี้มา อืมมึงเนื้อปลาคอแม่ โอ้ขาวจนพูนเลย ปลาคอก็ว่า กับบ่กินใส่เนี่ย มันผิดพลาดตัว นี่ ใส่ปลาคอพี่น้อง ใส่ปลาคอก็ไข่พร้อมโอ้ มาพี่น้อง อืม อืม ในบ้านเพิ่นเอาผักสดกรอบๆไม่ยำน้ำ ลองมึง มันครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยเล็ม เนื้อขาวจุนพูนเลยพี่น้อง ข้อเสียของปลาควาคือมันมี กลางหน่อยๆสิพี่น้อง นี่แหละข้อเสียมัน ยิ่งก็ต้องระวัง โอ้ อาหารอิสานบ้านเฮากะ หลับก่อยซอยแซ่เรากับมีหนึ่งป้าแล้วพี่น้องเอ้ยเข้าปาก อืม นั่น อืม กลางหน่อยๆมัน มึงเหนือไหมพี่น้อง เนื้อปลาควา โอ้คุยกับเจียว อืมกลางไหม โอ้ เนียนเนียนเนียนเฉียนพี่น้อง เนื้อปลาความึง กูจะแจ้ไหม อืม อ๋อแต่มื้อนี้ลมดีไหมพี่น้อง ถ้ามันได้ปลาสดนี่มันสิแซ่บพี่น้อง หวาน อืม หัวก็แซ่บเลยครับ อืมอยากมีเวลาแทะหัวให้พี่น้องเบิ่งเด้อ อืม ว่าแต่แทะเล่น อืม มือตามมันก็แซ่บเลย แก้มมันพี่น้อง เนี่ยแก้มมันสิแน่น ก็เลยหน่อยเพิ่นว่า หลายคนก็สิ ว่าแก้มปลาเนาะพี่น้อง ปลาขาวๆแข็งๆแต่กลางหน่อยๆมันนี่มึง บดไปเลยก็ได้พี่น้อง เอาไปแทะ เอาหนังให้พี่น้องมันก่อน อืม หนังปลาควา โอ้ นี่แน่นๆนุ่มๆหวานๆ นี่พี่น้องที่ผมบอกว่า ปลาความันจะกิน ยากเนี่ยคือกลางหน่อย ไปตูเลยพี่น้อง ใส่ตะไคร้ไปตัวหอม อ๋อ อืม แล้วจ้างหน่อยๆพวกนี้ ต้องระวัง โอ้ ลมเย็นสบายครับ อ๋อพี่น้อง เดี๋ยวแซ่บซ้ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวล้างปากด้วยของหวานอยู่ มันนี่มีองุ่นมาพี่น้องโอ้ เดี๋ยวจะกินของหวานอยู่พี่น้องก็เลยเขาทำนี่ก่อน หืม โอ้ องุ่นยังหวานพี่น้อง แม่บ้านพระเจ้าองุ่นมาให้ มีสิงหนังบิดพร้อม <laughs> เอา โอ้มือนี้จัดว่าเด็ดพี่น้อง ครับ มือนี้แซ่บ เป็น หนึ่งปลาคอนะพี่น้องเนาะ เราที่ว่าจัดว่าเด็ดคือมีของหวานล้างปากพร้อมโอ้เข้าทาเลย ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องนะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ